สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ ถึงอีกแล้วค่ะ
ว่า
คุณยาย
จักมัน
เด็กนำโชค จักเอามาแต่ใส่ เลขออกมาให้ว่าถือกรถ งวดที่หกค่ะ แต่ว่าเพิ่นปล่อยไปอันบ่มีนี่ค่ะบ่มีหกศูนย์น่ะ มีตั้งแต่หนึ่งเก้ากับเก้าเก้าเพิ่นบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ในความฝันเพิ่นเนาะ บาทนี้ พ่อเลขออกมา ก็เลยมาถามเพิ่นได้อยู่บ่เลขถือกอยู่บ่ว่าซั่น ถือกว่าซั่นถือกคือเก่าว่าซั่นห่วยแม่นเอามาแตะใส่บาทนี้มาอักเอาผู้เดียวแท้ว่าซั่นดอกค่ะ ค่ะ คุณยายน้องนำโชคถือคือเก่าค่ะ แต่ว่าก็บ่ถือหลายก็เคยถือเท่าใดก็ถือเท่านั้นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ ลงทุนหลายเพิ่นบ่ได้เรียนหลายเนาะค่ะ คันแม่นจังหนึงก็สิถือหลายอยู่หั่นแล้วค่ะนักเรียนแท้อันนี้ คุณยายของน้องโอมเพิ่นก็ คันสิซื้อเบิดก็หาเที่ยบ่ถือก็สิยะย่านบ่มีเงินใช้ต่อไปจังซี่แหมค่ะ แต่ว่าเวลาบอกเฮานั่นบอกหนึ่งเก้าดิค่ะหนึ่งเก้า กับเก้าเก้าเมื่อมาตามหันผันฝันว่าหมากัดแห้งแต่ย่านมันซวยเนาะ บัดนี้เสี้ยนน้อยก็เลยว่าหมากัดนั่นล่ะแห้งโชคว่าซั่น กระโชคอีหลีค่ะ เพิ่นเอามาจากไส
เสียงน้อง
เลขตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเสี้ยนน้อยสิพา ถาม แม่ไอ คุณยายน้องโอมเนาะค่ะ เป็นหยังคือโศกคือหมานดีแท้ อักเอาเนาะค่ะ เอาบาทนี้หันไปทางคุณยายน้องโอมก่อน สวัสดีค่ะ คุณยายน้องโอม
ใช่ สวัสดีค่ะ
โอ้ยจังไดคืออักเอาผู้เดียวเลขนะ
นายเนาะ
อือ มันเอามาจากไสบัดนี้
เอาพ่อตาเพิ่นฝันงวดนี่
นั่น ฟังฟังเพิ่นเว้าเด้อค่ะบาดนี้
ฝัน ฝันว่า ไปติได้ตีกันกับน้องชายเพิ่น
ค่ะ
กับฝันหน่อยๆนะเพิ่นว่าเพิ่นฝันหน่อยๆสวนให้น้องชายว่าซั่นว่า สวน สวนแล้ววันนี้เอามึงสิมาตีมาขากูหยังกูก็ นั่นแล้วเรียบร้อยแล้วตัวอีหยังก็ได้ว่า สวนในการตีกันแล้วตื่นขึ้นมาเพิ่นก็เลยว่า กูสิซื้อเลขตัวใดน้อกูคือฝันบางสี่ว่าศูนย์แห้งๆว่าเจ้าของศูนย์ไม่ได้เป็นหกศูนย์ศูนย์หก
ค่ะ
บาดน้องชายก็เป็นหกคือเก่าน้ำหกคือเก่าน้องชายก็ได้ ก็เลยตีหกศูนย์ศูนย์หกบอกยายไปซื้อ
อืม
ยายก็ได้ <laughs> สามตัว ยายบอกกันเล่นไลายก็บ่ได้เดี๋ยวสิบ่มีเงินซื้อนมให้หลาน ซื้อไว้สามตัว
ค่ะ
ก็เลยได้
ก็นี่ล่ะค่ะก็คือว่าเด็กนำโชคคือว่านั่นล่ะแม่นผู้หนึงบ่ฝัน กับผู้หนึงฝันคือเก่าแหม่ค่ะได้ผู้หนึงบ่มีโชคผู้หนึงก็มีโชคคือเก่าก็สิมา ลอยมาเองจังซี่ล่ะอยู่ดีๆคุณตาเพิ่นน่ะบ่เคยฝันจักเที่ยดิห้อยปีซี่เซนแม่นบ่ที่ถาม
งาน
บ่ฝันดิ
ปีนึงมันสิฝันอยู่ดอกสองสามเที่ยนี่แต่ว่าถือกสูงวดเด้กันเพิ่นฝันน่ะ
ขั้นได้ฝัน
เขาเขาของเพิ่นสูงวดเด้
อืม
คันเพิ่นได้ฝันคันเพิ่นได้นี่น่ะ
มาแล้วปีนี้มาแล้ว
อืม
ละงวดว่างหันละ งวดแรก
อืม
เนาะ วันนี้เพิ่นเคยฝัน ต่องวดบ่
เออก็เพิ่น บ่เคยตองวดที่เราฝันน่ะ
เพิ่นตามเพิ่นเคยฝันน่ะว่า
อืม บ่เคยฝันตองวดดิโดนๆมันจังสิมา
คันได้ฝันน่ะแม่นโลด
อืมก็ได้ฝันเขาของเราโลดบอกซื้อโลด บอกเมียซื้อโลดซื้อก็ได้โลด
อืม บาทนี้ละ
คันอันฝันอันนี้แน่ก็สิว่าอันซื้อ คันได้ร่วมกันกับเมียสมมุติในความฝันร่วมกันกับเมียว่า
ค่ะแม่ค่ะ
ได้เฮ็ดอีหยังนำกันจังซี้ สิถือกเทิงเมียเทิงผัวน่ะเลย
อืม
มันสิเป็นจั่งซั้นเดะของเรา
บาทนี้ก็สิได้ มาจอบอยู่เรื่อยนั่นแหล้วบาทนี้จอบความฝันของอัน
อืม ว่าจอบ จอบความฝันตาเขียว
เออคุณตา เด็กนำโชคนี่น้องโอมนี่
มึงทานอนในจำเอง
แต่ว่างวดนี้เป็นจังไดท่านได้ฝันไปบัดคุณยายน่ะ
เอาฝันอยู่ดิ แต่ว่าจักสิแมนบ่แมนฝันแล้วก็โอ๊ย คือบ่บุว่าซั่นมา งวดนี้ได้ ศูนย์สี่เก้าเด้
เอ้า
อีหลีเด้
อือ
เมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่
อืมฝันเมื่อคืนนี่ล่ะแต่ว่าจักมันสิแมนบ่แมน
เอ้าบ่แม่นเฮาก็บ่ฮู้แหล้วเนาะของแนว
เออ เออ ก็ฝันวางสั่นล่ะ
ก็เป็นแค่ความฝันเนาะ
ก็จำก็ฝันบ่ได้แบบว่าบ่ จริงจังคักนะเป็นเป็นเลื่อนล่างคือจัง นี่นะ
อืม
อืม
ฝันว่าหยังมันจังค่อยว่า
อืม นั่นล่ะก็ฝันวางสั่นล่ะก็เห็นจังสั่นล่ะไปเออเห็นเป็นตัวมาเลย
โอ้เห็นเป็นโตนี่บ่ ปาด
เก้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่เก้าน่ะ
เนี่ย ฮู้อยู่ดิบานวานสิไปเข้ากับเลขไผ
เอานั่นล่ะ
เนาะ
ข่อยว่าบางที่หือมันสิมานำกันบ่ซั่น
มันก็บ่แน่แหล้ว
บ่รู้คือกันเฮาก็บ่เฮาก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะให้เป็นแนวทางหั่นล่ะแต่ว่าใจกับฝันจังซั่นล่ะ
ฝันเห็นเป็นโตเลย
บ่บ่บ่แม่นบ่อันก็นอนฝันแล้วบัดนี้เห็นเป็นตัว
อืม
แต่บ่บ่มีครูมาบอกดอกหั้งเห็นเป็นตัว
โอ้คล้ายๆว่าคือเลข นิมิตคือลอยมาจั่งซี้บ่
เออคือจังซั่นล่ะ
อืมเห็นเป็นตัวโลด
เห็นเป็นตัวโลด
เอาบัดนี้ขอจดจักหน่อยเนี่ย
ย่านลืม
จังไดก็สิทาตามอันคุณตาน้องโอมเด็กนำโชคอยู่ดอกคันเพิ่นได้ฝันนี่โหยบ่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชม ซ้ำค้างไว้แล้วคันเพิ่นได้ฝัน ซ้ำผูกไว้เอาบาทนี้ก็ขอจดแป๊บหนึ่งวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดเอาสองหกเจ็ดยายน้องโอม เด็กนำโชค ถึงผู้หนึ่งบ่ได้ฟันแม่น แต่ว่าผู้หนึ่งก็มาเสียบแทน
อืมผู้นึงก็มาฝัน
ก็ถือว่าก็ยังยังดีอยู่ยังไม่แนวอัน
ผู้นึงก็มา ผู้นึงก็มาเสียบแทน
แทนกันอยู่
อืมแต่มันเขาของเฮางวดนี้ก็สิดีอยู่
โอ้ยเห็นเขางวดนี่กับ
สาธุเด้อให้มันได้ซื้อนมให้ลูกให้หลานแน่เด้อนี่น่ะ
นั่นเห็นบ่
เห็นบ่นี่นอนอยู่อูนี่น่ะ
อืมน้องโอมกับเพื่อนก็นอนเนาะค่ะฮ้อนกับบ่แน่บ่นอนเด้อค่ะน้องโอมกำข้าวสารงวดวังหัน เพราะว่าคุณยายเพิ่นบอกว่ากำงวดนี่
อืมอืม
โอกำงวดก้อนมักไปออกงวดหน้าเพิ่นวาจั่งสิ
อืมไปออกงวดหลัง
บัดนี้งวดนี้เพิ่นก็ให้เอาไว้น้ำแน่เนาะ
อืมลงไว้น้ำดอก
เจ็ดสามสามเจ็ดของน้องนะอย่าลืม
อืม
ให้ติดไว้น้ำแน่
แต่บัดนี้ของน้องออมก็หาเก็บมันเข้าเบิดทุกอันเด้
แม่นของน้องออมอีกก็หาเจ็ดของคุณยายเพิ่นนี่
อีหลีเด้
ได้สามตัว
อืม
จังๆได้เม็ดเดียวงวดนี่ให้ไปตัดซื้อเอาเนาะ
ตัดซื้อ
อหย่างก็ศูนย์สี่เก้าหกศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
อืม
น้องโอมบัดนี้ น้องโอมสามเจ็ดเท่านี้ตัวเลขก็ได้
ของยอมลงน้ำ
ออมสิน
อืม
ห้าเจ็ดปาดเลขงามทั้งสามตัวค่ะท่านผู้ชมเอาบาทนี่คุณยายเพิ่นก็ได้ฝันตองวดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากระถาตั้งแต่แนวทางของคุณตา คุณตาเพิ่นแห่งสุดยอดทางแม่นเด้ค่ะคันเพิ่นได้ฝันค่ะเอาบาทนี่นี่ค่ะ อันนี้ก็คือมาตามต่อความฝันของเอ่อคุณยายน้องโอมเด็กนำโชคค่ะ งวดวังหันเพื่อนไห้มาหนึ่งเก้ากับเก้าเก้า
มันก็ออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์
หลุดแต้มเดียวค่ะหลุดแต้มเดียวก็
อืม
คันหนึ่งบ่มาศูนย์สิมาคือเพิ่นว่าหันละมันแทนกันเลขตัวนี้เนาะเพิ่นก็บ่ได้ให้หลายหางเด้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้แค่สองหางค่ะ บัดนี้ พ่อแอดมาทายเพิ่นเรียบร้อยแล้วแอด อ่ามาตามความฝันเพิ่นสุดท้ายเนาะ มือก่อนมือหวยออกเนาะ
ก่อนหมู่ว่า
ก่อนวันหวยออกวันหนึ่งวัน บัดนี้ก็บ่ได้ไปถามคุณตาเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาฝัน สิแม่นคืนใดบุคืนหยัง
คือนั่นล่ะคือเลขสิออกหั่นล่ะโลดว่ะ
โอ้คืนเลขสิออก
อืม
เพิ่นฝันได้
แม่นตัว เราไปอั่น
อืม
จบแล้วเรามา
หกศูนย์เม็ดเดียว ก็คุยกันอยู่ดอกกับเสี้ยนน้อยก็ได้คุยกันอยู่ แต่ว่าหัน จักเป็นจังไดคุยกันแล้วก็ได้ รถบ่พากันว่าจังใด <laughs> ได้เลขตัวเดียวอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ได้ไป อยู่ดอกว่าเพิ่นได้อยู่ตัวเพิ่นน่ะ หันละเสี้ยนน้อยก็บ่ได้ทายลงเนาะช็อตสุดท้ายมือเลขออกนะ คันได้มาทายนี่ก็คือ เอฟ ซี ก็ สิพากันโศกกันมาน้ำนองอยู่ดอก
เราก็บ่อยู่เนาะ
โตเดียวเม็ดเดียวแขนแขนเลยหกศูนย์อย่างเดียวเลย ค่ะ นี่ละจังใดเฮากะทา ความฝันของคุณตาเพิ่นพร้อมเนาะอันนี้ก็คือ ความฝันต่องวดของคุณยาย น้องโอมเด็กนำโชค กับ เลขจับข้าวสาร กำข้าวสารของน้องของน้องงวดที่แล้ว มันมักมาออก น้ำหลังก็เลยลงให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ กับของน้องออมสินพร้อม
น้องออมสินก็มักสิออกนำหลังคือกัน
ค่ะมักออกน้ำหลัง ก็เลย ฝาก ให้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงเบิงนำกันค่ะ เอามานี่ สำหรับคลิปนี้เสี้ยนน้อยก็ได้สิบกว่านาทีแล้ว ก็ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์เข้าไปเยอะๆ แชร์คนละหนึ่งแชร์สองแชร์ก็แล้วแต่ความจะเมตตากรุณาของคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสี้ยนน้อยก็สิขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็